งั้นไปสตาร์สุดสุดท้ายไปเซิร์ฟไหนมันก็ loop เดิมเหมือนกันป่ะแชทผมผมถามจริงๆเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องตีกันทุกคนบอกว่าเบื่อแล้ว จี ที เอ loop เดิมๆไปเล่นเซิร์ฟไหนก็ loop เดิมเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็ต้องต้อง ต้องยัดหนักด้วยถ้าจะเล่นแบบว่าจะชนะเขานะถ้าถ้าเล่นแบบว่าจะชนะไม่ว่าจะไปเซิร์ฟไหนอะสุดท้ายแล้วถ้าจะเล่นถ้าเล่นไปชนะเขาอะมึงก็ต้องเติมอัดอยู่ดีอะ มึงเป็นสปอนให้กูไหมล่ะสองล้านสามล้านกูไปเลยเอาจริงๆกูไปจริงมึงสปอนให้กูไหมสองสามล้านอะ ผมไปเลย ผมไปแบบว่าไม่มีข้อกังขาอะไรด้วยผมไปเล่นให้เลยครับมีเงินเติมกาชาให้ผมไหม ผมไม่สนนะผมไปได้ ไปถ้าเราไปจริงอ่ะเราก็อยากชนะเว้ยไอ้เหี้ย เราไม่ได้อยากไปไปแพ้ไปเป็นขี้ปากใครอยู่อยู่ดีครับ ถามว่าผมมาเติมส่วนผมมาเติมได้ไหมผมมาเติมได้สบายแล้ว ผมเติมได้อยู่แล้ว ผมมาชิลเติมให้ตัวเองอ่ะสบายครับ แต่ของน้องๆผมที่มันต้องขึ้นอ่ะกี่คนนะ ไปเราก็ไม่ได้อยากแพ้ใครถ้าเราจะไปเซิร์ฟไหนอ่ะ ช่วงนี้เงินทองมันแพงแล้วหายากแล้ว การไปทำแก๊งผมผมผมจะบอกให้นะเว้ยมัน มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะไปขึ้นแก๊งแล้วก็อาวุธที่จะตามเขาอ่ะเราเคยทำให้เห็นแล้วนะตอนที่อยู่หนึ่งจุดศูนย์อ่ะ เราต้องเติมอัดกันเท่าไหร่อ่ะตั้งหลอดกันแต่ละทีอ่ะ ตอนที่เราไปลงหนึ่งจุดศูนย์นะตั้งหลอดกันชิบหายอ่ะไอ้เหี้ยอาวุธตามไม่ทันโดนเขากดระยำหมาแพ้เขาเอามือวิ่งไล่ต่อยเขาอะจำไม่ได้เหรอ ที่เราเติมหมดกันโหไอ้เหี้ยทั้งคนดูทั้งเราหมดกันชิบหายอะ ผมถามจริงๆเลยนะเอาเอาจากใจเลยนะเอาจากใจคนที่ถามตะกี้เนี่ยไปสตาร์ทาวน์ไหมผมถามจากใจเนี่ยกูอยู่เซิร์ฟตัวเองตอนเนี้ย เนี่ยกูอยู่เซิร์ฟแฟมเนี่ยที่พวกกูเล่นกันมาต้องนานเนี่ยกูยังเอากันไม่รอดเลยตอนเนี้ย กูยังแพ้เขาอยู่เลยมึงให้กูไปพิสูจน์อะไรวะเหี้ยกูถามจริงๆมึงให้กูไปพิสูจน์อะไร บี บี ซี กูยังกูยังแพ้มันเลยไอ้เหี้ย มึงจะให้กูไปทำไมอะ ถามใจจริงจากใจเลยนะเว้ยแบบว่าแบบไม่ได้ตอแหลเลยอะกูยังแพ้มันอยู่เลย พวกกูยังเอาไม่รอดเลยไอ้เหี้ยกับเซิร์ฟที่พวกกูเล่นกันมาหลายปีเนี่ย กูยังโดนเขาตบอยู่เลย ไอ้เหี้ย ไอ้ดรอปลูกอะไรวะ
ลูกลูกสองครับลูกสองลูกสอง
ลุงสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด ไปเดไปเด
ลูกสองนะไอ้ดับลูกสอง
ช้าวะใครช้าวะไอ้เหี้ยใครช้าวะ
เออเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสีกลับแล้ว
โหไอ้เหี้ย
เขาเขาเขาขยับมาจะเอาเรา
แม่งคนอย่างเยอะเลยสัตว์
ลูกลูกไหนอะครับ
เหี้ยลูกสอง
สอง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 มีห้าแก๊งนะลูกนี้มี
เฮ้ยใครช้าเป๊ปเช็คชื่อหน่อยดิ
ลูกสองลูกสองเป๊ปยังไม่เข้าเลยวะเนี่ย
เป๊ปยังไม่เข้า
เอ้ยเดี๋ยววอร์มเดี๋ยววอร์มกับน้ำตาลก่อน
ขนาดผมแคสไป
เดี๋ยววอร์มกับน้ำตาลก่อนนะ
มันต้องไปจับฉลากกลาง
โบผมผม ผมว่าแก๊งผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอาตรงๆผมเจอมาหลายแก๊งแล้วอ่ะทั้งแข่งเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยผมว่าพวกผมก็ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรแล้วอ่ะ เอาจริง
ไอ้แบงค์มึงมีเพลง
ตอนเนี้ยนะ
มีมีเข้ามาแล้ว
ลูกสอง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 
ๆตอนเนี้ยสิ่งที่พิสูจน์อะว่ากูแก๊งกูจะไม่แตกอะเนี่ยคือคืออย่างเดียวเลยที่กูจะต้องพิสูจน์อะตอนเนี้ยเลยอะ แค่อย่างเดียวเลยอะ แตงกูต้องไม่แตกอะ
เหมือนตีดับเลยมา
ไม่มันเร่งด่วน
เลขกับสีสีนี่นะสีเหลืองสีเหลืองสามคน
สีเหลือง
สวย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 
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่หน้าคนพอกันคนพอกันกับสีเหลือง
ได้นะ
เท่มากเลยเราวิ่งทะลุไปอ่ะ
นี่ไงสีขวาด้านขวานี่ไงคนพอกันเนี่ยด้านขวาเนี่ย
เราเราจับฉลากแล้วลุงจับฉลาก
แล้วเจออะไร
มันเป็นจับฉลาก
นี่เขามาแล้วเขามาแล้วเหลืองมาแล้ว
เหลืองสามคนครับลุง
ไปดิพวกมึงไปดิไอ้พัดไอ้เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยมึงไปดิไป
เนี่ยไปเลยเนี่ย
เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย เจเนล
ไม่ต้องถึงมือไอ้เนวหรอกมั้งกูว่านะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมดแล้ว
งั้นเราสีน้ำตาลต่อไหม
ต้องรอต้องรอต้องรอต้อง
ต้องรอ
ต้องรอจับใหม่
เดี๋ยว เมื่อวานเราไม่เห็นต้องรอรอมันเอาเราเลย
เอาเมื่อวานไม่ได้จับฉลาก
เราได้จับใช่ไหม
ไอ้ย้อนมันบอก
มาแล้วมาแล้วน้ำตาลมา
เห็นไหมบอกแล้ว
น้ำตาลมา
ดูเลือด
เช็คเลือดด้วย เลือดไหลนะเราอย่าลืม
อืมเฮียกระเด็น
ดูเลือดไหลนะ ดูเลือดตัวเองด้วยดูเลือดตัวเองด้วยนะดูเลือดตัวเองด้วยนะ
ชุบเพื่อนหน่อยดิ
รีวอลด้วยรีวอลหน่อยรีวอลหน่อยรีวอลด้วย ตื่นมารีวอลตื่นมารีวอลให้เป็นนิสัยเพื่อน
ลุงครับลุงครับ
ว่าไงน้อง
ลุงเคยอยู่ดอทมูลเหรอครับลุง
ตื่นมา
เคยไปคัดตัวเฉยๆน้อง
กันนะเด็กอยากกันด้วย
ทำไมวะ
โอเคครับลุง
เอาลั่นเลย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 
มามามา
เอ้ยพี่ออนพี่
อะไรข้างในน้องชาย
ลุงเคยอยู่ดอท
มาดิ
ตีคู่กับมันก็ร้อยอ่ะ
ไอ้เฮียออนมันโอ้ไอ้เฮียเอ้ย
วลี
แม่งเสือกตีกูเฉยไอ้เฮีย
ตายตายตาย ฮัลโหลวาเลนเป็นมีหน่อย
เปลี่ยนมีดหน่อยดิเปลี่ยนมีดหน่อยดิ
ไอ้ยมึงไม่ชุบกูสักทีวะนะไอ้เฮีย หมดตรงแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเลือดไอ้เฮียเลือดโคตรแรง โอ้โหไอ้เฮียเลือดไหลสัตว์ ไอ้เฮียอย่างแรงอ่ะ
ชุบนอกวง
หวยแรงจริงไอ้เฮีย
กันกูหน่อย
ก็เห็นสภาพแล้วแบบ เหนื่อยเลยสัตว์ เกือบโดนหัวแล้ว อุ้ย
อะไรนักวะตาย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยชกชัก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 คุยอะไรวะไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรกูก็ตกใจกูก็กดปั๊มยาไปเลยดิไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอย่างกับกูแบบ อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ชกชัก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 ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ คุย
ตรงกลางถ้าเขาไปชุบตรงข้างใน
คุยเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์แต่ละเอฟเฟกต์อะ
หมัดวาลีสายฟ้าหมัดน้ำแข็งอะไร
เลยเต็มไปหมดเลยเว้ย
เป๊ปต้นพูดจริงนะ
ถ้าไปชุบถ้าไปชุบกลางกล่องมันไม่มันจะไม่โดนอีโม
ไอ้ไอ้เป๊ปไอ้เหี้ยเลือดกูไหลรัวๆเลย
รออะไรอ่ะ
ตัวแตก
อยู่ขอบวงไงแช่นาน
ตัวไม่ทัน
ชกชัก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 ชักชกชักอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยเสียงแบบ
ที่มันต่อยเป็นหัวใจ
เออ
แป๊บกูตาย
กูโดนหมัดสายน้ำดิต่อยมาเป็นสายน้ำเต็มจอเลย
แม่ยังพูดไอ้นี่เรื่องไอ้นี่ไม่เสร็จเรื่องอะไรนะ <laughs> เรื่องเอาแก๊งไปลงแต่ละเมืองเหรอผมจะบอกงี้ <coughs> เรื่องเรื่องเอาแก๊งไปลงแต่ละเมืองเนี่ยเอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยนะเอาแบบว่าตอบแบบว่าจริงๆนะ แก๊งผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าแก๊งผมดังหรือว่าอะไรนะแต่จริงๆการที่ผมเอาแก๊งไปลงสักเมืองเนี่ยต้องมีจ้างแก๊งผมเอาไปลงด้วยนะจริงๆ เดี๋ยวนี้หลายๆเมืองเขาใช้วิธีการที่แบบ ไอ้นี่นะ แบบว่าหาแก๊งใหญ่ไปลงอย่างเงี้ย ต้องจ้างผมด้วยนะจ้างแก๊งผมเอาไปลงด้วยนะจริงๆนะถ้าอยากให้แก๊งผมเอาไปลงอ่ะผมรับนะ ผมผมรับผมขอคนละ ผมขอคนละแบบหลักนัวหลักหลักแบบค่าตัวได้ไหม หลักเป็นค่าตัวได้ไหมอาไอออนเนี่ยห้าหมื่น ไอเวทเนี่ยผมขอให้น้องมันสองแสน ผมเนี่ยขอแสนหนึ่ง ไอตีนี่แสนห้า แล้วน้องๆทุกคนเนี่ยที่ไม่ได้ stream เนี่ยผมขอคนละสามหมื่น แค่นั้นเลยผมไปลงได้ทุกเมือง ถ้ามีคนสนใจเสนอข้อเนี้ยของผมนะ
ขอตัวละ
ใช่ติดต่อมาทางเมลผมเลย ก็น่าจะหลักล้านอ่ะเดือน <laughs> เออ donate ก็ได้เสียให้ผม donate เสีย donate ให้ผมก็ได้ อ่ะ donate มาปุ๊บล้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปแจกจ่ายน้องๆอ่ะเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยน้องๆผมเต็มที่เลย ไม่ต้องเติมก็ได้กาชากูมั่นใจไอ้เหี้ยไม่ต้องเติมก็ได้พวกกูอ่ะ เดี๋ยวพวกกูฟาร์มกันแบบว่า เช้ายันดึกอ่ะ เผลอๆไม่นอนกันด้วยไอ้เหี้ย เออแล้วมีคนจ้างจริงกูทำจริงมาดิกูเอาจริงกูทำไม่จริง กูทำไม่จริง ไม่เปิดหลอดไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมีคนใจจริงมา แต่ถ้ามีอ่ะเอาแต่ไม่เปิดกลัว
เว้ยมัน
มันไม่ชิน
คือพอปั๊บเกาะรัวๆใช่ป่ะมัน
มีดแทงทีเดียวก่อน
เอาก็ก็สัญญาไงสัญญาเป็นเดือนเลยครับถ้าถึงเดือนหนึ่งกูก็เลิกกันไงก็แต่ว่ามึงจ้างกูเดือนหนึ่งอ่ะมึงจ้างกูเดือนหนึ่งกูก็กูก็ถ้าไม่มีจ้างต่อเลิกเฮ้ยทุกคนเลิก เอาไม่เสียหายอะดิเฮียไม่เสียหายอะไรนะน้องๆผมได้เงินแดกหนมอะได้เงินค่าขนมอะ ไม่ซีเรียสนะเอาจริงๆอะ เออครบเดือนก็กลับกูพูดเล่นได้สัตว์ อย่าทำจริงได้เฮีย กูพูดเล่นนะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไหนจิ๋วมึงเอาคนไหนกูอยากรู้เนี่ยคนถึงสามสิบปะเนี่ยเนี่ย
เนื้อเจอบ้าน
ไหนมึงลองดูคนดิว่าคนถึงสามสิบป่ะเนี่ย
เลเวลอะ
ไปทำอะไร
เนี่ยมึงลองเคลียร์คนที่ไหนคนถึงสามสิบไหมเนี่ย เซิร์ฟเนี่ย
มีรถนั่งสี่มาบ้าน
ลงบ้านแล้วก็ได้
ข้างบนเดี๋ยวผมไล่รายชื่อจากข้างหนึ่งเลยให้อะไรเนี่ย
อะไร เนี่ยเอาให้เกินยี่สิบเนี่ยอะ
พี่จิ๋วพาลุงมาห้องนี้เลย ลุงขึ้นมาห้องนี้เลยก็ได้ครับจะได้ดูรายชื่อเลย
เต็ม TikTok ก็ เต็มเลยกูไม่ได้ดู
เดี๋ยวออกวัวก่อน
จะเอาไปลงทำไม TikTok ไอ้เหี้ย
จิ๋วออกมาแล้ว
เหมือนเล่นฟรีดอมมาที่เนี่ย
เก่งขอหาดิเลขหนึ่งสี่แปดสี่
โอ้ไม่อยากดูเลยไอ้เหี้ยออฟไลน์อึ้ม
ที่นี่มันมันมันเล่นมีดกันนะพี่แม่งชอบแบบชอบ
สัตว์
รายชื่อมันก็เป็นรายชื่อที่อยู่ตลอดนะครับอันเนี้ยรายชื่อที่มันต้องอยู่แล้วล่ะ
แต่เอาที่เราชอบนะที่เราชอบดีสุด พี่พี่บามี skin ปืนมั้ยพี่ขอ
เดี๋ยวมีคนไปตัดดราม่าไม่ได้จะดราม่าไอ้เหี้ยอะไรก็ถ้าจ้างเขาก็ไป
เช็คดูก่อนไหม
ถ้าจ้างอะก็ไป จะดราม่าอะไรเหมือนโปรโมทให้ด้วยซ้ำถ้าถ้าถ้าไอเนี้ยก็ไปเอาจริงๆอ่ะถ้าให้มาจริงอ่ะที่ผมตั้งไว้อ่ะ ผมไป จะดราม่าอะไรอ่ะกูบอกว่าถ้าอยากให้กูไปทัวร์เนี่ยราคาเนี่ยไป ถ้าไม่มีอ่ะก็ไม่ไป <laughs> ก็ไปทำไมอ่ะเหนื่อย เออจะดราม่าทำไมกูก็บอกค่าตัวน้องๆแต่ละคนมาเนี่ย จะดราม่าอะไร ตอสเออไอตอสด้วยไอตอสผมขอให้น้องคนนี้ก็คือล้านหนึ่ง ไอตอสล้านหนึ่ง
ไปฟอร์ม
ทวิตลั่นแล้ว
ได้แล้ว
ตอนผมให้ค่าตัวล้านหนึ่ง
ออดถึงยังครับเนี่ยออด
แป๊บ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 โอ้โดนรถชนเนอะเป็นมึงดิโอ้
ขับรถคว่ำพี่นะ
ไอเป๊ปไอเป๊ปห้าร้อยพอ
ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งรู้
พร้อมลั่นเฮ้ยใคร
มันรู้อ่ะเหมือนมันรู้จัด
เฮ้ยใครอะ
จัดเลย พร้อมลั่นจัดอ่ะดูของแม่งดิ
อะไรวะ อะไร
ของมันก็ฟูอยู่นะนะ
เดวิด
แกพร้อมลั่น
อนาวินเหรอ
เค ทู พร้อมลั่นจัดดูแม่งโชว์ของดิ
ใครวะไอ้เหี้ยแม่งโชว์
มันรวยมันรวยจังวะไอ้เหี้ยใครวะนะ
สุลต่านนะสุลต่าน
เซนห้าหมื่นนะอันนี้เซนห้าหมื่นทั้งเซตเลยนะ
เอ็ม เค ทู บวกห้าเลยนะ
สกินห้าหมื่น
เอ็ม เค ทู บวกห้าเลยนะ
ครับลุง
อันนี้เซ็ตไฟนะเนี่ย
อันนี้เซตเต็มนะเซตเต็มนะ
เออเซตเต็ม
เอ้ไม้ไม้ขวาสุดน่าจะบวกแปดอีกอันนึงมั้งขวาสุดอะดูแล้วน่าบวกแปด
เดี๋ยวตี
ได้ใช่
ตี
ข่วย
ตีก่อนตีก่อน
ไม้บวกแปดอีกอันหนึ่งจะเอามาทำเหี้ยอะไรถือสองไม้แล้วทุบหัวเขาหน่อยสัตว์
เอารวยไงลุง
ไม้คู่เหรอ
พวกของเหลือ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
อยากได้สุลต่านไม่ใช่เหรอ
เอาไว้ตีตำรวจเป้าลุง
สกินไม้
เออไว้ตีตำรวจเอ้ยจิ๋วขอกาแฟดิกาแฟดิกาแฟดิหนึ่งสี่หกเก้า
ไปเอาให้พี่เจ
ผมไม่มีแต่ผมนะ เอ้ยใครมีกาแฟป่ะ เอามาให้ลุงหน่อยอันนึง
เออกูก็มี
ลุงอยู่ในห้องเช็คชื่อคน
แต่สนับนี้เท่สุดละ
ในตู้ไม่มีกาแฟไอ้เก่งต้องมึงแล้วแหละ
เรื่องผมอยู่บ้านแล้วเนี่ย
เลขหนึ่งสี่หกเก้า
จะไปไหนอ่ะ
จะไป
ลุงแรกเหรอครับลุง
หนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้า
ลุงพรุ่งนี้จะเช็คไหมครับสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวผม
งั้น
ได้นะ
ร้านไม่ได้ร้านแล้วนะเพราะร้านไปหมดแล้ว
ลุงครับ
ว่าว่า
ไอ้นมขอบัตรประกันหน่อยครับไอ้นมไม่มีบัตรประกันเลยมันกิฟได้เลยครับบัตรประกันตอนนี้
เอาเหรอมาเลย
แล้วพกได้แค่ห้าใบนะ
ไอ้นมมาไอ้นมมาหาลุงดิ
เอาสรุปมันพกได้ห้าใบเหรอ
โอเคครับ
ใช่ใช่เขาปรับให้พกห้าใบ
แค่ห้าใบครับ
โอ้ย พกมาเยอะเชียว
ไอ้นมไปหาลุงที่ตู้เลยนม
เออถ้าไปกิฟก็ได้ก็ดีเลยถ้าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กิฟกันได้เลยไม่ต้องผ่านแอดมินไอ้นมไปไหนแล้ว
น้ำอยู่พี่พอจะ
มามาเอาให้ลุงมึงก็ไปให้ลุง ยังไม่ได้เอาไปให้ลุงกาแฟ ที่ตู้
กระเป๋าอะไรครับ
กูมีแค่สองร้อยกว่าใบเองนะ น้อยจังวะร้อยสองร้อยหกสิบ
ตัวนี้แบบประกันแพงมากนะครับใบละสามแสนนะครับ
อุ้ยเหี้ย สัตว์
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
เฮ้ยมึงสามแสนคูณสองร้อยนี่เท่าไหร่วะ
หกสิบล้านครับ
โอ้ยเหี้ยน้อยจังวะ ใครจะเอาเรียกอะไร
นะครับ
ไอ้
อุ้ยลุง
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับลุง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สองใบครับลุงผมขาดสองใบ
ต้องมีคนละกี่
อะไรหนึ่งห้าอะไรนะ
ห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ต้องมีห้าใบต้องมีห้า
ในตู้ต้องมีติดตัวคนละยี่สิบใบอ่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งมึงเต็มป่ะไอ้เหี้ยมึงเก็บของมึงก่อนดิ
เจ็บครับ
อ้าว
มึงมึนอะไรวะไอ้นมสด
เออ
ขอบคุณ
ไม่มียังไงนี่
ไอ้หนุ่มสดยังไง
กระเป๋ากูกูหนึ่งสี่แปดแปด
ใครจะเอาใครจะเอาอีกใครจะเอาอีก
หนึ่งสี่แปดหนึ่งครับลุงหนึ่งสี่แปดหนึ่งครับ
อ้าวไม่มีใครชุบเลยเหรอไอเนลใครตีอ่ะให้มันชุบตีใครตี
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
ไอออนสี่แปดหนึ่งขอบคุณครับ
อะไรไอ้ไอ้มึงจะเอาอะไรเปิดเลขอะไร
เอาแบบประกันครับลุง
เลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งครับ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งไอ้เหี้ยตากูจะลายแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้
แล้วออนเบิกรถหน่อยครับออนบนไหน
แล้วผมไม่มีรถสี่นะเนิร์ด
อ้าว
เอ้ยยืมเอาผาดเอาผาดเอาผาด
เอาผ่านเอาผ่านดิ
ไอชิโร่ไอเหี้ยมันมีเหี้ยอะไรต่อยกูดังเป้งเหมือนแก้วแตกอ่ะไอเหี้ยมันคือเหี้ยอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับลุงผมยังโดนในหัวใจเลยเต็มจอไปหมดเลย
เอาผ่านล้อซิ่งด้วยนะ
ขอได้เหรอ
ขอได้ลูกก็ลุง
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
ของลุงก็มีนะไอแพนด้าเนี่ยน่าจะมีนะ
ไม่มีมึงดูเดี๋ยวเนี่ยต่อยเป็นไอเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยมันเป็นดาวกระจายไอ้เหี้ยแต่ว่ามันจะมีต่อยแตกด้วยแบบหน้าจอคนอื่นแตกอ่ะกระจกแตกดังเป้งอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะตกใจหมดเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาครับ
อ้าวดิตกใจหมด
ลุงครับมีบัตรประกันไหม
มี
ผมมีสี่ใบ
รอด้วยรอด้วย
แบงก์ก็ขอลุงเนี่ย
ขอด้วยได้ไหมครับลุง
เออไอสัตว์เลขอะไรไอ้เหี้ยเร็วๆเฮ้ยมึงออกไปดิมึงออกไปไกลๆจากตรงนี้ดิใครที่ไม่เอาบัตรประกันไหนไอ้เหี้ย
กระเป๋าสี่
ตอนนี้เก็บรถมัน
อ่ะอ่ะให้ไปแล้วห้าใบคนละห้า โหทุกวันเนี่ยไอ้เหี้ยช่วงหยุดเนี่ยผมบุ่นกับรถมากเลยเนี่ยล่าสุดใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เขาไป
ล่าสุดใช่ป่ะผม เอาแม็กลาเลนไปล้าง ผมเอาแม็กผมเอาแม็กลาเลนไปล้าง เอ่อเมียผมมาเอาแม็กลาเลนไปล้าง เมื่อวาน เมื่อวานมั้งเมื่อวานนะครับ เมื่อวานหรือว่าสองวันก่อนเนี่ยไม่รู้จำไม่ได้ เอาลาเอาแม็กลาเรนไปล้างแล้วทีเนี้ยเราก็ให้อ่าที่ที่ล้างรถอ่ะเนาะอ่าเขาเขาก็ขับของเขาอ่ะเขาขับ ไอขับถอยขับอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วทีเนี้ยเมียผมโทรมาเลย ผมกำลังจะนอนอยู่ ที่รัก ประตูขวาเปิดไม่ได้ แล้วแม่งก็เขียนว่า แอร์แบ็กมีปัญหาเข้าศูนย์ service เดี๋ยวนี้ ไอสัตว์กูก็ตกใจแล้วไอ้เหี้ย แล้วผมก็งงว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรผมก็นั่งงงอะไรเขาปิดประตูรถผมแรงเหรอ หรือหรือว่ายังไง ผมก็ถามเขาอะเนาะว่าเออเมื่อวานผมก็ถามเขาแหละว่า ได้ปิดรถแรงไหมอะไรประมาณเนี้ย ได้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 ปิดรถแรงไหมมันถึงขึ้นแอร์แอร์บงแอร์แบ็กมีปัญหา ผมก็โทรไปถามช่าง <coughs> ช่างก็บอกว่าเอ่อ เอ่อ อาจจะมี ปิดประตูแรงไม่ก็ ไม่ก็ ปลั๊กหลุดหลังเบาะ อืม เพราะว่าประตูแม็กผมอ่ะมันมันดูดนะครับสมมติถ้าเราปิดเบาๆอ่ะมันก็จะดูดฟึบเข้าให้เลยอะไรประมาณเนี้ยเราแค่ปิดเบาๆมันก็จะดูดให้ ผมก็นั่งสงสัยว่าเด็กล้างรถเขาปิดประตูแรงหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกว่า จะให้เขาผมมานั่งคิดในใจนะ ไอ้คิดแล้วอย่างเงี้ยกูต้องทำยังไงวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนึกนึกภาพออกปะซึ่งตอนเรา ขับปกติแม่งก็มีปัญหาแต่พอไปล้างมีปัญหาผมก็นั่งคิดในใจกูจะทำยังไงดีวะเนี้ย ไอ้เหี้ยผมก็นั่งคิดต้องนานเลยเว้ยว่า ไอสัตว์ทำไงดีวะ แล้วผมก็ไปถามช่างแล้วว่าค่าเปลี่ยนประมาณเท่าไหร่ แบบว่าถ้าไม่มีปัญหาถ้าเช็คอ่าถ้าถ้าโช้คมีปัญหาก็อาจจะมี สองสามหมื่นแต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องระบบอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแสนนะกูก็นั่งเครียดเลยเหี้ยผมก็นั่งเครียดเลยไอ้สัตว์เสียงก็เป็นแสนเหรอวะ ไอ้เหี้ย เสียงก็เป็นแสนเลยเหรอวะ แล้วผมก็นั่งถามสมมติถ้า ผมเรียกผมก็คุยกับเมียนะผมว่าไอ้เหี้ยถ้าเราเรียกค่าเสียหายเนี่ย ไอ้สัตว์แล้ว สุดท้ายแล้วอ่ะ เจ้าของเจ้าของที่ล้างรถเขาไม่ได้จ่ายอยู่ดีเขาก็หักเงินเด็กเขาจ่ายวะผมก็นั่งคิดในใจผมก็บอกเมียเออที่รักช่างแม่งลั่นขับมาบ้านอ่ะ ขับมาบ้านอ่ะเดี๋ยวเราไปซ่อมกันเอง ไอ้เหี้ยแล้วแล้วทีเนี้ย <coughs> แล้วทีนี้ใช่ไหมพอเมียผมกลับมาบ้านแล้วผมก็บอกเมียไอ้ช่างมันเดี๋ยวเราซ่อมกันเองแล้วผมก็กลับมาบ้าน ใช่ป่ะแล้วทีนี้ผมก็จะไปซื้อกางเกงอาดิดาสที่ห้างอะนะ ขับไปปุ๊บ ผมกลับขับขับไปที่ล้างรถต่อไอ้เหี้ยคนสามคนหน้าเสียเลย <laughs> ทั้งทั้งร้านนะคือหน้าหน้าเสียหมดอะ หน้าเสียหน้าเสียหมดอะคือหน้าเสียหมดเลยอะทุกคนที่ที่ล้างรถอะคือหน้าแบบซีดเลยอะ ผมลงผมลงรถมาพี่ครับ เอ่อพอดีว่าเบาะมันเปียกอะ เดี๋ยวพี่ช่วย ให้เบาะมันไม่เปียกแล้วผมก็แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ไอ้นี่ผมว่าช่างมันช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็เดินขึ้นไปห้างผมบอกแกนะว่าเบาะแม่งเปียก <laughs> หน้าเสียหมดอะ ไอ้เหี้ย ที่ร้านเออหน้าเสียแบบว่า แล้วแล้วแล้วอ่าผู้จัดการเขาอะเนาะเป็นผู้หญิงผู้จัดการเป็นผู้หญิงแล้วก็มากระซิบคุยกับเมียผมคุณคุณเอสเขาจะโวยวายหรือเปล่า ผมก็เดินลงมากับผมก็เดินลงบอกว่าเดี๋ยวเบาะเปียก แล้วสรุปประตูแล้วน่าจะไปซ่อมครับน่าจะไปซ่อมแหละน่าจะไปซ่อมมันน่าจะกผมมองว่ามันน่าจะเสื่อมแล้วแล้วทีนี้มันเป็นจังหวะที่ <laughs> คนมันซวยอ่ะคนมันซวยที่แบบมันไปตกอยู่ที่มือใครผมคิดอย่างนั้นนะว่ามันไปตกที่มือใครคนสุดท้าย <laughs> นั่นแหละคือซวยมันน่าจะเสื่อมมานานแล้วมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวต้องเอาไปเช็คครับยังไม่ได้ไปเช็คเลย ยังไม่ได้ไปเช็คเลย เดี๋ยวต้องเอาไปเช็ค น้องไปเช็คน้องไม่เช็คยังไม่ได้ไปเช็คเลย เออไปเช็คว่าว่ามันมันเป็นอะไร น่าจะเปลี่ยนโช้คประตูแหละ ไม่ได้เอาหล่อเว้ยแต่ผมก็ได้คิดอยู่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ค่าเสียหายมันก็ต้องตกกับพนักงานน้องน้องคนที่เป็นคนขับรถผมถูกต้องไหมใช่ปะเขาก็ต้องโดนหักเงินเดือนนึกนึกนึกภาพปะเขาก็ต้องโดนหักเงินเดือนของของคนที่ขับรถผมถูกต้องไหมหรือว่าเป็นผู้จัดการวะผมก็ไม่รู้ผมมองว่ามัน ไอ้เหี้ย จังหวะคนมันดวงซวยอ่ะเนาะ มานั่งรถผมแล้วแม่งก็ <laughs> เปิดประตูไม่ได้ผมว่าคิดแค่นั้นแหละก็ช่างมัน แล้วผมก็บอกน้องมาแหละบอกว่าเราเย้ยอย่าซีเรียสไม่เป็นไรซีเรียสเขาเขาเครียดแบบเขาเครียดจัดเลยเว้ย เขาบอกว่าเนี่ยพี่ผมผมผมเครียดมากเลยอะไรแบบนี้ผมก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส มันมันไม่เป็นไรหรอก ผมก็บอกน้องไปอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้เช็คนะว่ามันเป็นไร แต่หน้าแบบซีดเลยอะ ค่าล้างรถเท่าไหร่มันหกเจ็ดร้อยเองล้างไม่แพงครับหกร้อยบาทห้าร้อยบาทมั้งประมาณนี้ราคา เก็บไว้ก่อนสเปรย์ โอ้อะไรรถแม็กลาเรนแม่งแพงเว้ยขนาดผมเนี่ยยังไม่มีปัญญาที่จะจ่ายเลยเหี้ยบางทีมัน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 แพงเกินไปค่า service มันแต่ละอย่างแบบ ค่า service โง่ๆอ่ะไอ้เหี้ยมันยังมันยังแพงเลยอ่ะผมเนี่ยจะขายแดกอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ service แม่งแพงเกินอย่างประกันเนี่ยเหี้ยปีหนึ่งสามแสนผมก็ไม่ต่อแม่งนะไอ้เหี้ยแพงเกิน ปล่อยงั้นนะ